สวัสดีจ้าลูกหลาน ยายว่าสิบ่ลงดอก มันก็มาฝันก็เลยคิดว่าลงกันนะ หาลูกหลาน
รายงาน
เบิ่งหาเที่ยมันแม่นหาเที่ยมันได้ ก็เลยยายสิมาเลยสิมาลงให้เบิ่ง ยายก็ฝันแหมฝันอีกแหม ฝันอีกมื้อ วันพระนี่แหม ฝันอีกมันมันมาจั่งใดเขามาฝันอีกคันนี้ คันมันฝันรอบนั้นก็ว่ามันฝันคักแล้ว มาฝันรอบนี้ฝันคราวเดียว ฝันคราวเดียวฝัน ปิ้งไปเดียวตื่นเลย
ออกเลย
ฝันว่าจั่งซี้แหมลูกหลานยายบ่เว้าโดนดอก ยายสิเว้าให้ฟังแล้วยายก็สิ จบเลย ยายฝันว่าอั่น ยายนั่งอยู่เตียง นั่งอยู่เตียงว่าซั่นนั่งเตียงทางนอกอยู่หม้องใดบุบ่รู้จักนั่งอยู่ข้างนั่งอยู่เตียง ยายหั้นเห็นเงินใบห้าร้อย อยู่เตียงวางอยู่เปิ้นเวินอยู่ใบห้าร้อยกับกระเป๋าสีดำดำใบหนึ่ง บ่แม่นกระเป๋าใหญ่เดะกระเป๋า
ได้อยู่
กระเป๋าเรากำได้แหมกระเป๋าใหญ่เติบใหญ่เติบ พอกลางกลางเนี่ยพอกำได้นี่ล่ะ ยายก็ ฟ้าวกำเอาพะนะย้านเขาอั่น ย้านเขาเห็นพะนะฟ้าวกำเอาฟ้าวหนีพะนะยายนั่นกำเอาเงิน แบงค์ห้าร้อยแล้วก็กำเอากระเป๋าก็ฟ้าวหนีเลย ก็เลยตื่นเลยแหมสะเดิดเลยแหมฝันส่ำนั้นแหม
โอ้ต้องหมอบก่อน
ฝันส่ำนี้แหละบัดนี้ยายเลยมาตี คันยายตียายก็ตีซื้อเลขห้าร้อยกับห้าศูนย์นั่นแหล้ว
หนีเบานะ
เท่านี้แหล้ว คือมันมันเข้าแล้วเลขเท่านี้น่ะยายฝัน เท่านี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน
มันเกือบตายลงรุ่นกัน
ยายฝันยายก็มาเว้าให้ฟัง ยายอดบ่ได้ฝันดีหลายก็ได้ฝันดี ดี ฝันดีแท้ๆ คัน ว่าแต่สวดมนต์ ได้ถามพระว่าสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาเป็นหยังคือฝันดีแท้หลวงพ่อ มันเป็นเองตัวมีแนวมาหาตัวคันแผ่เมตตาคัน
มัน
นั่งสมาธิคัน สวดมนต์ว่าซั่นว่าเออมาหาโลดซั่นเนาะ
ความช้า
ยายก็สิเอาตัวบุญน่ะเลยว่าจั่งซี้ยายเอาบุญยายเอาบุญแนวเดียวเลยว่าจั่งซี้ ยายบอกส่ำนี้ล่ะบอกกับหลวงพ่อเมื่อวานเจ้าคณะ ตำบลมาหามายาม บุญบั้งไฟเพิ่นก็เลยมายามเจ้าคณะตำบล มาแต่ ทางสารคามพู้นล่ะเพิ่นมายาม ยายก็เลยเว้าเรื่องฝันให้เพิ่นฟังเออฝัน ฝันดีตัวมีเทวดามาหาฝันก็ดีตัว เฮาขาวเพิ่นก็เลยมาหาตัวว่าซั่นเฮาขาวว่าซั่น พระเพิ่นว่า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้เด้อลูกหลานยายฝันส่ำนี้ล่ะยายมาเว้าให้ฟัง คันบ่มักก็ผ่านไป คันมักก็ลองเบิ่ง ก็บ่อยากให้ลูกให้หลานเล่นการพนันดอกแต่ว่าก็ลองเบิ่งนั่นล่ะมันบ่มีแนวคิดต่อเนาะ มันคิดต่อเท่านี้ล่ะ คิดต่อรัฐบาลนี่ล่ะลอตเตอรี่รัฐบาลนี่ล่ะห่ามันได้ โชคดีเด้อลูกหลานเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ยายก็มาเว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะยายฝันก็ได้ โชคดีจ้าโชคดีโชคดีเด้อจ้าวันที่หนึ่งโชคดีเด้อจ้าสวัสดีจ้า